สวัสดี ครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกาย FC นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งนะครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาคลิปนี้พามาอยู่กับทีมงาน สามสูบเรียงเสียงหวาน เสียงกระหึ่ม Kubota L3608 รุ่นเก่าเสากลม เคียงคู่กับเจ้า Kubota L4018 ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นแรกคือกันนะครับ เอารถอยู่แถวแถวบ้านนี่นะครับ ทีมงาน ความแอม อดีการเน้นของเจ้าของนะครับ เฮ็ดส่วนโต หลักๆเลยเพิ่นนี่ อันนี้เพิ่นเบ้าถือกันจังไดบูจังว่าไหนมาเฮ็ดน้ำกันว่าดัน เราเฮ็ดส่วนโตของไผของมันครับ อีพอ L40 นี่ก็ ตะกี้เราใส่36รุ่นแรกคือกันนะครับเพิ่นก็ ปล่อยไป เอา L40 มา L40 ออกเปลี่ยนเอา L40 แล้วว่า ส่งงามบ่กันมาดันนะครับ เขาก็ไปจัดได้ L40 มาบาน ส่วนคันนี้เป็น L36 รุ่นแรก เลขไม่อยู่1,800ครับ1,800แท้ๆคันนี้เป็นรถบ้าน อันนี้ก็จัดมือสองมาพี่น้องขายต่อให้พี่น้องครับ ก็รถอัน ปูผมล่ะคันนี้36คันนี้นะครับเพิ่นก็ขายต่อให้กัน เพิ่นก็ไปจัดใหม่เอาหา11แรงไข่แดงยังคืนมาบ้าน รถใส่ส่วนโตรถผู้เฒ่าไถลุยลุยลุย36คันนี้ครับ รถ10 กว่าปีนะครับ สภาพนี่นิ่ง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  บานมาอยู่น้ำเจ้าของไม่คือจังได้ทอสิ่งสิ่งจังน้อยบาน ได้เกือบนาไหมสงสัยเกือบยะเกือบนาดอกแหงมาจาก แต่ว่าให้เบิดบ่นาสีเป็นไปได้นะครับนาสีดอกแหงเยี่ยนเกือบนาไหม เอาโอ้หมดลงแบบจนหวาหัวยมโบนี่ใส่ศูนย์พังไปเลย40นี่ก็ใส่ส่วนโตครับเฮ็ดหน้าปีหน้าปัง ก็ ใส่งาน ครบวงจรละไปนะครับ คันนี้ก็เป็น36รุ่นแรกรุ่นเก่าเสากลม สามสูบเลี้ยงเสียงหวานด้วยกันทั้งคู่นะครับ หอยบักกองกิเลียนผานหา ใบ22 นิ้วทั้งสองลำ คัน4018นี่เป็น DH 225E Pro นะครับ ส่วนทาง3608นี่เป็น DH 225F Heavy พัดนะครับผานโค้งหนักกับผานโค้งเบา นะครับ ก็ ดีคนละอย่างดีคนละแนว หน้า ให้ใหญ่ หน้าตอนนี้ต่างระดับกันอยู่ประมาณ32เส้น จุดครึ่ง <laughs> เอาไล่เห็นเป็นให้เดียวกันพุ่นละครับ สิโยไปทางพุ่นละอันแป๊บสีแหล่ๆพุ่นละหญ้าหวายผู้ยุพุ่นละครับ ขึ้นคู่ขึ้นขั้นเฮ็ดทางลงไห้ลงหน้าแล้วไปว่าทางยาวแล้วไปพุ่นได้ว่าท่านนะครับ ท้าทายรถ ลูกไส้แล้วว่าเอาจัดให้นะครับ เอาแบบจับๆใส่กันรถนะครับผม คันนี้เป็น3608คันนี้ใส่เป็นท่อแคปซูล ท่อพัก3นิ้ว แบบ ท่อ พักไข่มดแดงอะนะ3นิ้วพักเล็ก ส่วนลำนี่เป็น2นิ้วครึ่งนะ2นิ้วครึ่งนะพี่น้องนะ เอ้ยใจบ่มีเบิดขวนขวน เนึบเนึบเนึบ สมัยเด็กกี้เราขับจอห์นเดียนะครับ 5045D ห่วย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 จอดากเลย สำหรับเรา แต่ว่า ประวัติความเป็นมาเป็นไปบ่เว้าถึงดอก เราว่ามัน บ่พอสิได้ใส่เราก็เลยปล่อยไปเลยว่าซั่น ได้คันนี้มาโอ้งามครับงามงามนี่ เดิมๆอีหลีเลยงามอีหลีรถคันนี้ครับ เอา36กับ40ใส่กันเบิ่ง ใบมีดคนละแนว36นี่เป็นใบมีดจุดลวด ส่วนว่าพื้นมันคือว่าคมใบมีดพอกันครับ แต่ว่ามันอยากสวยจุดลวดจังหน่อย40นี่เป็นใบมีดใหญ่ตรง36นี่ไปใบมีดน้อยสวย ตามกำลังศรัทธาว่าตามกำลังแห้งนะครับ ให้ว่าคมใบมีดเหลื่อมยุบๆวันทอก กวยจัมโบ้กวยจัมโบ้ครับผม อ้าวผู้หนึ่งถ้อยดินผู้หนึ่งแง่ขึ้น เอาโกยจัมโบ้โกยจัมโบ้มา เฮ้ย ผู้ใดมาขายยังงอบบ้าน ขายฝ้อยวะ โอ้ผู้ใดลัดธงลัดหน้ามาเบิ่ง คุณ มีกระติกกระเติกอย่างดี นี่มันมาส่งเขากันวะ บึบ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 มาเฮ้ย โกยจัมโบ้โกยจัมโบ้ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กะแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่สักกันนะครับผมสวัสดีครับผม